สวัสดีครับ Morning นะครับเพื่อนๆทุกคนผมพืชนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปเข้าห้องสอบ เดี๋ยวเรามาติวกันสัก 5 นาทีนะครับ เป็นยังไงบ้าง ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้จะเห็นว่าวันที่ 5 เดือน 5 นี้ลงแบบหลอนถูกไหม วันที่ 6 ตีสวนขึ้นมาซะงั้นจะเอายังไงกันแน่นะฮะแบบลงก็งงขึ้นก็งงนะฮะก็อันนี้ถ้าเกิดเรามีแผนที่อยู่ในใจและทำตามแผนนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะผ่านทุกวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเฮ้ยเราจะวางแผนการเทรดอย่างไรในวันนี้นะครับ มีหุ้นที่ติดสแกนมาทั้งหมด 29 ตัว เดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละตัวตัวไหนที่ไม่ใช่ต้นเทรนผมจะขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ ADB นี้ผ่าน AH ไปแล้วครับนะ จากที่เฝ้ามาหลายวันนะครับ ในสุดก็ไป ตรงนี้ก็ยังเป็นต้นเทรนได้ แต่ว่า ตัวราคาทุนก็จะเสียเปรียบแล้วนะครับ อยากให้คิดตรงนี้ด้วยนะ คือคนที่ราคาทุน 23 กับราคาทุน 25.5 นี้ มันคนละความสูงกันเลยนะ ความเสี่ยวจะแตกต่างกัน หุ้น AJ นี่กำลังพักอยู่นะครับ เตรียมที่จะระเบิด อาม่าผ่านนะฮะ ASK ผมผ่าน เพราะว่าตรงนี้มันระเบิดขึ้นมาแล้วนะครับ ASP อ่ะตรงนี้กำลังย่อรออยู่นะ เนี่ยกำลังรอเลยนะฮะ แนวรับอยู่ที่ 3.5 ครับ แนวต้านอยู่ที่ 3.9 ERW ผมข้ามนะครับ แต่มีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มที่จะกลับตัวในทรงขึ้นย่อยชุดนี้เหมือนกันนะครับ GCAP ก็สวยนะครับ ถึงจะกลับตัวแบบไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 ถึง 2.9 ครับฮานโอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กราฟก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมขอข้ามนะครับไอลิงพักตัวเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมพักตัวเสร็จทะลุไปเลยนะครับ อันนี้ก็ข้ามนะครับ ILM ชุดนี้ไม่ใช่การกลับตัวแน่ๆโอ้มีโอกาสเป็น Morning ได้นี่ อ๋อมีโอกาสเป็น Morning Star ได้นะครับ แนวต้าน 16 บาท ถ้ามาตรงนี้นะครับ แนวรับจะอยู่ลึกไปนิดนึงนะครับ ก็คือ 13.2 ราคานี้ 14.7 นะฮะ มา stop loss 13.2 นี้ โอ้โห งานหนักเหมือนกันนะเนี่ย JWD ผมข้ามนะครับ KGI ข้าม KSL ข้าม NCL โอ้ยอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ไม่สวยนะฮะ แนวรับอยู่ที่ 1.3 ผลนะฮะ ข้ามครับ PJW ข้าม RCL ข้าม SFEX ยังคงสวยอยู่นะครับ เนี่ยครับสำหรับ SFEX แนวรับอยู่ที่โซน 6.5 ไปจนถึง 6.9 ครับผม SGF ชุดนี้ค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเป็นต้นเทรนในกรอบบนนี้ได้นะฮะ แต่จริงๆต้นเทรนมันอยู่ตั้งแต่ 1.1 แล้วฮะ นะ อันนี้ 1.3 มันก็ต้นทุนที่ต่างกันอยู่นะ ซีดกำลังพักตัวครับ แนวในการพักก็อยู่ที่ 36 จนไปถึง 38 บาทครับ SPVI ชุดนี้ โอเคเฉยๆนะฮะมันถึงแนวต้านด้วยซ้ำไปนะครับเรามาดูที่แนวรับดีกว่าอยู่ที่6บาท ทิปนะครับลักษณะของทิปก็คือขึ้นมาแล้วก็พักโซนนี้ก็สวยอยู่ครับแนวรับอยู่ที่30จนถึง31บาท TKS ขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับโซนนี้ก็แนวรับอยู่ที่11บาทครับ TTA ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยแนวรับคิดว่าหลุดนะฮะ 14.5 ครับผม UChem ค่อยๆไต่ขึ้นไม่มีอะไรนะครับ V ตัวนี้นะฮะขึ้นมาไอ้แท่งแรกเนี่ย เมื่อวันก่อนผมบอกว่ามันขึ้นมาถึงแนวต้านพอดีก็คือ 6.15 เราหวังว่ามันจะโดนตบลงถูกไหม หวังว่ามันจะโดนตบลงแล้วเราจะไปเก็บประมาณ4บาทกว่าๆแต่มันไม่ตบลงมันขึ้นแต่พอขึ้นมาเป็นลักษณะของแท่งแดงแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่น่ากลัวเพราะมันคือการพักอยู่ข้างบนหัวการพักบนหัวเนี่ยทำให้แนวรับนะครับแนวรับก็จะกว้างอยู่ที่ 6.3 จนไปถึง 6.6 อยู่ที่ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะหาจังหวะในการวิ่งขึ้นต่อก็ ค่อนข้างแรงนะที่มันโดนกดน่าจะเป็นเพราะ โซนนี้นะครับ 6.5 ที่เขาเคยทำไว้ในอดีตโอเคแต่ถ้าทะลุกรอบนี้ไปได้ผมว่า น่าจะอีกยาวนะครับแล้วก็ Work ชุดนี้น่าจะกลับตัวแล้วแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดแท่งนี้นะฮะแท่งล่าสุดเนี่ยเป็นเขียวเต็มแท่งนะครับโหมันจะเป็นการปิดที่สวยงามมากจะเป็นต้นเทรนได้ค่อนข้างชัดเจนแต่ตรงนี้มันยังแบบลูกผีลูกคนอยู่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหุ้น XO ซึ่ง XO ก็จะเหมือนอีกหุ้นหลายๆตัวที่แทงทะลุขึ้นมาแล้วก็เตรียมย่อพักตัวนะครับซึ่งโซนในการย่ออยู่ที่ 15.5 จนไปถึง 16 บาทอ่ะใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดตอนนี้สามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อแล้วก็ในช่วงนี้นะครับคอร์สของอาจารย์ภูมินะครับเป็นคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตกำลังเปิดรับสมัครนะครับลูกศิษย์ที่จะเข้ามาลงทะเบียนในคอร์สนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่า ระยะเวลาในการปิดรับสมัครคือวันที่31พฤษภาก็คือสิ้นเดือนนี้เราจะปิดรับสมัครนะครับแล้วก็คนที่สมัครทันก็จะได้เรียนในเดือนมิถุนาเต็มเดือนนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ทุกๆเสาร์อาทิตย์ในเดือนมิถุนาเรียนทั้งหมด8ครั้งนะครับ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับการดูพื้นฐานบริษัทมองหาว่าหุ้นตัวไหนที่มีโอกาสที่จะกลายเป็นหุ้นเด้งตัวต่อไปนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะเรียนในคอร์สหุ้นเด้งนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามานะฮะพิมพ์คำว่าหุ้นเด้งมาที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูเดี๋ยวก็ตรงนี้ผมขอไปตอบคำถามเพื่อนๆก่อนนะครับแนวโน้ม AC เป็น sideway AC เป็น sideway มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือยังครับ คอนโน้มไทยมุ้ยเป็นขาขึ้นกำลังพักตัวสวยนะฮะอันนี้พักตัวสวยเลย DOD ตอนนี้รับได้ไหมอันนี้ผิดกฎนะครับคอนโน้ม AWC น่าจะเป็นขาลงนะ ลงเละนะฮะดูชุดนี้มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับถ้าสามารถยืนเหนือ 4.86 ได้ด้วยแท่งเขียวนะครับ SMPC เป็นขาลงหรือ sideway เป็น sideway ครับนี่ฮะอยู่ในกรอบชัดเจนเลยนะครับขอแนวโน้มคามาดด้วยค่าเขาทุนอยู่ที่ 4.3 ทุนไม่ค่อยดีไปซื้อที่แนวต้านพอดีนะครับแนวรับนะฮะอยู่ที่ประมาณ 4 บาทครับผม VL ตอนนี้พักตัวใช่ไหม ใช่ครับผมพักสวยอยู่นะครับอาจารย์คะหุ้นกันกุลแนวโน้มด้วยค่ะ เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ sideway up เข้า SE ได้ 2 วันเกิด XR นะครับติดลบ 50% ควรแก้ไขยังไงครับอาจารย์ แก้ที่ mindset ของเราด่วนเลยนะครับเข้าใจคำว่า XR หรือเปล่านะครับต้องเติมความรู้กันนะ XR ของ SE ที่จ่ายมาเนี่ยแปลว่า 2 หุ้นเดิมได้ 3 หุ้นใหม่เพิ่มหุ้นโดยการอัดเงินเข้าไป 50 สตางค์ต่อหุ้นนะครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีเดิมอยู่ 200 หุ้นคุณจะได้หุ้นใหม่มา 300 หุ้นรวมเป็น 500 หุ้นโดยที่หุ้นใหม่ 300 หุ้นอ่ะคุณจะเสียเงินแค่ 50 สตางค์ต่อหุ้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ติดลบแน่นอน นะคุณไม่ติดลบแน่นอนครับลองไปคำนวณดูนะครับแนวโน้ม JWD ทรงนี้เป็นยังไงบ้างน่าไปต่อไหม ทรงนี้ไปต่ออยู่แล้วนะครับ นะขึ้นมาชุดใหญ่พักแล้วก็โอ้โห ไปต่ออยู่แล้วแต่นะครับต้นทุนสำคัญนะผมบอกแล้วต้นทุนคนที่ไปซื้อบนดอยกับคนที่ซื้ออยู่ตีนดอยเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันแม้แต่ว่ามันจะเป็นหุ้นตัวเดียวกันก็ตามนะครับ UTP ทุน 12.9 โอ้โหยังรันดีครับ รันยาวๆเลยครับขึ้นมาเกือบ 100% แล้วควรวางแผนยังไงถ้าจะตัดตกแต่งพอร์ตจริงๆนะครับโดยส่วนตัวให้ เหตุผลว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเป็นผมถือหุ้นตัวใดก็ตามที่กำไร 100% แล้วผมจะ แบ่งขายออกมาครับอาจจะแบ่งขาย 50% หรือว่า 25% เพื่อให้เงินที่มันเหลืออยู่ในพอร์ตนั้นน่ะเป็นกำไรล้วนๆครับคือโอกาสแพ้จะยากแล้วนะฮะ ขอแนวรับแนวต้านของ MGT หน่อยค่ะอยากเข้าแต่เข้าไม่ทันไม่รู้จะเข้ายังไงดีเพราะงั้น MGT อ๋อ นี่ไง มันลงมาพัก แล้วนะครับนะฮะแนวรับก็อยู่ตรงนี้เลยครับ 3.84 ครับผม ขอแนวโน้ม BWG ครับผม เป็น sideway up นะครับแนวรับอยู่ที่ 70 ตังค์ขอแนวโน้ม stop loss ของ CK ครับทุน 17 บาท ทุนไม่ค่อยดีนะครับไล่ราคา stop loss เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ 16.3 ครับผม stop loss ของไว้ โอ้สวยนะฮะ stop loss ตรงนี้ลึกไปไหม 6.2 นะครับแนวโน้มมาโคเป็น sideway ใหญ่ๆเลยฮะนะเป็น sideway ใหญ่เลยแนวรับประมาณ 60 ตังค์ซันโกะนะครับแนวโน้มเป็นอย่างไร cut loss เท่าไหร่ทุน 4 ซันโกโอ้โห ดูดิ นี่คือทุนที่เราไปได้ คือไปจั่วหัวดอยมา จั่วแบบเป็นไส้ด้วยนะ มันไม่ได้เป็นขึ้นเต็มแท่งตอนนี้มันไม่มีสัญญาณซื้อตรงนี้เลยนะครับ และก่อนหน้านี้ดูลักษณะกราฟ เห็นไหม กราฟไม่มี free float นี่หุ้นไม่มี free float นะครับ ถ้าเกิดดูเป็นแฟนรายการของเรานะครับ จะทราบดีนะว่าหุ้นในลักษณะนี้เราไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งอยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมนะครับมันเป็นขาขึ้น นะมันเป็นขาขึ้นก็ยังพอโอเคแต่นะครับ กราฟลักษณะนี้คือต้องบอกว่ามันสั่งสร้างได้ นะก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ถ้าถึงทุนเมื่อไหร่ก็ขายออกมาครับ คอร์สมาราธอนจะเปิดอีกเมื่อไหร่ จะเปิดรับลงทะเบียนสิ้นเดือนนี้ รอฟังประกาศดีๆนะครับ คือใครที่มาลงทะเบียนทีหลังเนี่ยคือเราไม่รับนะฮะ เราจะรับเฉพาะในช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนเท่านั้น โดยปกติก็จะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ใครทันก็คือทันก็จะรับแค่นั้น โอเคนะครับ ขอแนวโน้ม JASIF เหรอครับ โอ้โหกราฟไม่สวย เป็น sideway ครับ แนวต้านพอดีเลยนะตรงนี้นะแนวต้าน 9.8 ไปรอแถวแนวรับก็ได้ประมาณ 9.2 นะครับ ALT มีโอกาสไปต่อไหมครับ ทุน 3.18 มีโอกาสที่จะลงต่อมากกว่านะครับ แนวรับอยู่ที่ 2.7 SHR ทำทรงกลับตัวหรือเปล่า ใช่ครับ อันนี้ พูดถูกแล้วครับ อันนี้คือทรงกลับตัวเป็นต้นเทน แล้วมันก็ไม่ติดสแกน จริง ๆ มันควรติดสแกนนะครับ กราฟในลักษณะอย่างนี้คัมเบลเขาเสียทรงเป็นขาลงใช่ไหม ใช่ครับ เป็นขาลงครับผม อาจารย์นับ wave ทำไม wave 3สั้นที่สุดคะ ต้องไปเรียนใหม่นะครับ ผมไม่รู้ว่า ไปฟังที่ไหนมาคำว่า wave 3 wave 3มีโอกาสที่จะเป็น wave ที่สั้นที่สุดได้ ในคลื่น Elliott เนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วยคลื่นทั้งหมด 5 ชุด ถ้าเป็น Impulse นะ ที่เราไปนับ 1 2 3 4 5 นะครับ ใน 1 2 3 4 5 เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า 1 2 3 ต้องยาวอย่างนี้ 4 5 นะ คือมันอยู่ที่ว่า 1 3 5 เนี่ยคลื่นใดจะเกิด extension ตามกฎของ Elliott ก็คือจะต้องมีอย่างน้อย 1 คลื่นที่เกิด extension ซึ่ง extension อาจจะไปเกิดที่คลื่น 1 ก็ได้ แล้วก็คลื่น 3 สั้น แล้วอาจจะไปเกิดที่คลื่น 5 อีกก็ได้ก็คือ 1x นะครับ อันนี้ก็ wave 3 อันนี้ก็เป็น 5x แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเกิด 1 สั้น 3 สั้น แล้วก็ไป 5x ก็ได้นะครับ ไม่มีตัวไหนที่บอกว่าคลื่น 3 เป็นคลื่นที่ยาวที่สุด จำไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ใช่ไหมเราจะให้ความสนใจที่คลื่น 3 เพราะอะไร เพราะคลื่น 1 เราไม่รู้ว่ามันคือคลื่น 1 ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะ คือขึ้นมาปุ๊บกว่าจะรู้ว่ามันคลื่น 1 ก็คือมันจะต้องมีการพัก direction เอ้ย correction ออกเป็นขึ้น 2 แล้วนึกออกไหมครับ เราถึงจะรู้ อ๋อ อันนี้มีโอกาสเป็นขึ้น 1 และเวลาที่เราจะเล่นจริงๆเราจะมาเล่นที่ต้น trend wave 3 คนส่วนใหญ่ก็เลยจะให้ความสนใจหนักไปที่ wave 3 หรือ wave 5 โอเคไหมครับ ขอวิจัยอีกรอบผมติด โอ้โห มันต้อง cut แล้วฮะวิจัยเป็นขาลงนะครับ E F นะฮะ ever นะฮะยังไม่ไปไหน ทุนทุนสี่ครับครับยังไม่ไปไหนก็อยู่ที่เดิมนะฮะแนวโน้มเกียรตินะครับ เกียรติ เป็นขาขึ้น ที่ตัวเล็กกว่า 1 บาทก็ระมัดระวังนะครับ คำไปต่อไปแล้ว JWD ซื้อที่ 10.65 ควรไปต่อไหมเฮ้ย เวลาซื้อเราต้องมีแผนนะ โอ้โหทำไมอย่างนี้ก็ run ครับ run trend ไป ขอน้องเซฟโก้หน่อยค่ะ เซฟโก้เป็น sideway ครับผม ชัดเจน ผมว่ามันจ่อลงเลยนะ 4.6 เนี่ยคิดว่าหลุดนะครับขอแนวโน้ม QS QS น่าจะกำลังทำฐานใหม่ฮะทำฐานใหม่อยู่ที่ประมาณ 2.26 นะครับขอแนวโน้มทาคูนิทาคูนิน่าจะเป็นขาขึ้น ใช่กำลังพักตัวเตรียมที่จะขึ้นต่อนะครับ ขอแนวโน้ม Noble นะครับชุดนี้มีโอกาสที่จะพักเสร็จเรียบร้อยเตรียมที่จะขึ้นต่อเหมือนกันนะครับขอแนวโน้ม RML เป็นขาขึ้นชัดเจนมากเลยครับ เป็นประโยชน์มากขอบคุณครับ แล้วเพื่อขอแนวโน้ม S S โอ้กลับตัวแล้วครับนี่ขึ้นย่อยเป็นขาขึ้นต่อนะครับแนวโน้ม AJ แนวต้านถัดไปคือ 32 หรือเปล่า31.4 ครับผม Ocean Wall 3หน่อยค่ะ ผมไม่ดูวอลให้นะครับ LH เสียทรงหรือยัง เสียแล้วนะครับ เสียทรงแล้ว PSL เข้าได้ไหมครับ 18 บวก อันนี้ผิดกฎเนาะนะเข้าได้ไหมเนี่ย B52 พักตัวใช่ไหม แนวโน้มแนวรับแนวต้าน B52 เป็นขาขึ้นค่อนข้าง strong ตอนนี้พักตัวถูกแล้วครับ แนวรับก็อยู่ที่ 0.65 นะครับแนวรับคอตโต้ มันจะลงมาให้รับไหมนะ ไม่น่าจะได้รับแล้วนะฮะแนวรับมันอยู่ที่ 2.4 แต่คิดว่าไม่ถึงแล้วนะครับขอแนวโน้ม EP ค่ะ stop loss อยู่ที่ตรงไหน ตรงนี้แหละครับ stop loss 5.8 ครับผม เอลล่านะครับ เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจน โอเคนะครับไอเทลหน่อยเป็นพักแล้วนะฮะลงมาพักแต่ว่าชุดในขึ้นย่อยนี้กลับตัวเรียบร้อยเป็นขาขึ้นต่อ ไทยคมน่าจะพักตัวอ่ะแนวรับอยู่ที่ 9.6 ครับ โอเคอ่ะหมดแล้วนะฮะขอแนวรับแนวต้าน SPVI เป็นขาขึ้นแนวรับประมาณ 6 บาท หรือไม่ก็ 7.2 ก็ได้ถ้ารีบมากนะครับ แล้วก็ PTL ไม่มีแนวรับหรอก แต่ว่าแนวต้านอยู่ที่ 30.75 ADB ลงหวบ <laughs> ที่ลงหวบขนาดนั้นเขามีสัญญาณอะไรเตือนก่อนหน้าไหม ขอดูหน่อยนะ ADB ลงหวบ ไหนลงหวบคำว่าลงหวบนี่มันคืออะไรวะ ไอเนี่ยเหรอ หรือไอนี่ ลงมาสองช่องเนี่ยนะ คุณน้องครับ ในวันที่คุณน้องไปเจอลง10ช่องเนี่ย จะเรียกว่าอะไรลงนรกเลยเหรอ จะ <laughs> เรียกว่าลงนรกเลยไหม คือลงสองช่องมันยังเรียกลงหวบอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะว่าไง ADB ผมก็พิมพ์ชื่อหุ้นถูกอยู่นะ มันไม่มีลงหวบโอเคนะครับอ่ะเป็นขาขึ้น โอเค สำหรับในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ อยากจะถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะมาตามตอบให้ในคลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยว ไปแล้วครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย